สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ วันนี้ผมอยู่กับงาน ดี ที เอฟ Uv นะครับ แต่ว่าเป็นการ test งานกับวัสดุเป็นแก้วเพื่อจะใส่ในไมโครเวฟนะครับ จะเป็นการ test กับไมโครเวฟตามบ้านเรานะครับ แล้วก็เป็นตัวตัวอุ่นแบบเขาเรียกอะไรลมร้อนนะครับ เป็นขดลวดแล้วก็เป่าลมร้อนเข้าไป ซึ่งสองอย่างนี้เป็นเครื่องที่ใช้อุ่นอาหารตามบ้านเราที่เป็นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เราจะ test ว่างาน Uv DTF ที่เป็นงานพิมพ์ Uv ตัวล่าสุด จะสามารถทนความร้อนได้กี่องศา แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะทนได้นะครับ แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างถ้าเราใช้กับวัสดุไปแล้วจะหลุดไหม หรือว่าโดนน้ำเราจะลอกไหมนะครับ แต่วันนี้เราจะ test แค่การใส่เข้าไป แล้วก็ดูการยึดติดของตัววัสดุก่อนนะครับ อาจจะนำไปแช่น้ำนั่นเป็นคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับ ผมใช้แก้วเป็นแก้วธรรมดานะครับ ก็คือแก้วที่เป็นเขาเรียกแก้วจอก แก้วถวายน้ำพระอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ติดงาน Uv เข้าไปนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่ไปถามเราในงานว่าแล้วงาน Uv DTF ถ้าใส่ติดไปที่เซรามิก สามารถเข้าไมโครเวฟได้ไหมนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาทำรีวิวเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ผมลอกงาน โอเค อันนี้ผมจะใส่ในไมโครเวฟนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ตั้งนะครับ จะเป็นตัวกลาง เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาที่ สอง นาทีนะครับ เป็นตัวแก้วผมต้องใส่น้ำไปด้วยนะครับ เพื่อว่าแก้วจะไม่แตกนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับ แล้วอีกอันนึงเราจะใช้ในตัวหม้ออุ่นไร้น้ำมันที่เขาเรียกไร้น้ำมัน แล้วก็เป็นลมร้อนเป่าลงมานะครับ โอเค ทั้งสองงานนี้เป็นงานที่มีวานิชนะครับ เป็นการพิมพ์ Uv DTF ที่ ลงสีลงขาวแล้วก็วานิชนะครับ อ๋อ ผมลืมใส่น้ำ ต้องใส่น้ำก่อน เอ่อ ผมใช้ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เปิดไปที่ สาม นาทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครเวฟแบบที่ไม่มีอุณหภูมิบอกนะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ว่าจะมีเป็นแบบนี้ครับ ที่ใช้ตามบ้านเราก็จะมีกลาง กลางสูงแล้วก็สูงนะครับ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาเสร็จแล้วนะครับอันนี้ สังเกตครับ จะมีควันออกมา เป็นไอของน้ำนะครับ ผมใช้นิ้วนะครับ เดี๋ยวนะ ก็ร้อนนิดนึงอะ ไม่ลิ้นครับ ก็ร้อนอยู่ ถ้าจับผิวๆได้นะครับ จับ จับนานๆก็ร้อนนะ ครับ ยังติดอยู่นะครับ ยังผมยังไม่ได้ใช้แรงกดมากนะครับ ก็ใช้รูด ยังไม่ได้ใช้เล็บจิกนะครับ อันนี้เริ่มใช้เล็บจิกนะครับ พักนึงนะครับ ร้อน ขอจับหูแป๊บนึง เขาบอกว่าจับหูแล้วมันจะหายร้อนนะครับ ครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่หลุดนะครับ ไม่คือ ไม่ร่อนไม่หลุด อ๋อ แต่อันเล็กหลุดนะครับ เนื้อที่กาวที่ ที่มีพื้นที่กาวที่น้อยก็จะหลุดนะฮะ นี่ครับ ตัวเล็กหลุด แต่ตัวใหญ่ไม่หลุด อันนี้เปิดที่กลางนะครับ ลองดูที่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จพอดี ลมร้อนตัวนี้ไม่มีไอน้ำขึ้นมานะครับ ไม่มีไอน้ำนะ มีตัวลมร้อนเปิด สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ แต่ร้อนครับ <laughs> มีความร้อน แต่ไม่มีไอน้ำนะครับ รูปไม่หลุด แต่ว่าจะลองใช้นิ้วจิกนะครับ ว่าจะหลุดไหม อ่า นิ้วจิกหลุดครับตัวนี้ เปิดที่ สองร้อยนะครับ หลุดนะฮะ เราจะปล่อยไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอเย็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้าเราไม่ขูดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เย็น งานที่เราทิ้งไว้เจอความร้อนแล้วจะหลุดไหมนะครับ ตอนนี้ผมตั้งอย่างนี้ไว้นะครับ คืองานจริงเราคงไม่ไม่ไป โดนความร้อนแล้วก็มาขูดเหมือนที่ผมขูดแรงๆนะครับ ก็ ผมจะใช้ความร้อนที่น้อยลง อีก แก้วอีกสองใบ อันนี้เราให้เทสงาน Uv DTF เพื่อให้เห็น คุณภาพ หรือขอบเขตในการใช้กับ วัสดุที่เป็นงาน ที่ต้องใช้กับความร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม A ฟิล์ม B นะครับ ความรู้สึกผมเวลาลอกฟิล์ม ถ้าเรา บิดฟิล์มมากๆจะลอกง่าย โอเค อันนี้ก็ใส่น้ำก่อนนะครับ เป็นน้ำเปล่าธรรมดา เอ่อ ใช้ ตัวกลางนะครับ แล้วก็มาที่ หนึ่งนาที อ่ะ ลองดูนะครับ เมื่อกี้เราใช้สองนาทีแล้ว ตัวหนังสือข้อความเล็กๆหลุด ตัวนี้ฮะ ข้อความเล็กๆหลุด มาลองตัว หม้อไร้น้ำมันนะครับ ที่ใช้ลมร้อนเป่านะครับ มีลูกค้าที่ใช้ เครื่องเตาเผานะฮะ มาเข้ามาคุยกับผมว่าเรา ใช้เตาเผาได้ไหม <laughs> ผมก็เลย เอ๊ะ ถ้าไอ้นี้ไม่ได้เตาเผาก็ไม่น่าได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ตัวหมึกนะครับ เป็นที่กาว หมึก ยู วี ใช้สำหรับงานที่ทนความร้อน สองร้อย องศาเซลเซียสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากาวที่ใช้ทำให้ หมึกไปติดนั่นแหละครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกแบบสำหรับงานที่ทนความร้อน แต่ก็เราก็จะทำเทสว่า จริงๆแล้วสเปคที่โรงงานให้มานั้นทนกี่องศานะครับ เราใช้เวลาเท่าไหร่ เข้ามาเทสได้นะครับที่วัชรพล แล้วก็ ทำข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เผื่อลูกค้ามีวัสดุอยากให้เราเทส ร้อนนะครับ หม้อลมร้อน เมื่อกี้เราที่ ตัว สองร้อย เซลเซียสนะครับ อันนี้เราปรับมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราใช้ สอง นาที อ่ะ ผมเกินนิดนึงอ่ะ เกิน สอง นาทีมาหน่อยนึง อ่ะ อันนี้เรามาดูเครื่องนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว หนึ่ง นาที ก็คือ ตอนอุ่นอาหารเราต้องคงต้องใช้ประมาณกลางนี่นะครับ นี่ผมใช้ หนึ่ง นาที ก็มีควันขึ้นนะครับ อันนี้ครั้งที่แล้วเราใช้ สองนาทีแล้วตัวหนังสือตัวใหญ่ผมใช้นิ้วขูดยังไม่หลุดนะครับ แต่ว่าตัวเล็กหลุด อันนี้เราใช้แค่หนึ่งนาทีนะครับ กับความร้อนระดับกลาง ผมจะใช้นิ้วขูดตัวเล็ก ถ้าลูบไม่หลุดนะครับ ใช้นิ้วขูด แรงๆ หลุดนะครับ โอเค ก็ ใช้ไมโครเวฟ ขนาดกลางนะครับ แล้วก็ใช้ความร้อนที่ เอ่อ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็ยังหลุดอยู่นะครับ อุณหภูมิใช้อุ่นอาหารในบ้านเราก็ต้องระดับกลางนะครับ อันนี้ฟิล์มไปติดข้างบนนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวไปจุ่มน้ำให้เย็นแล้วก็ลองมาดูว่า ถ้าแก้วใบนี้อุณหภูมิเย็นแล้วด้วยอุณหภูมิปกติแล้วยังจะทนเหมือนเดิมไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปอ่าง อ่างล้างมือทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวรอตัวนี้นะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เราเทสทุกขั้นตอน โดยที่ไม่ตัดต่อนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าเราทดสอบ สองเครื่องนี้ ด้วยเวลาจริงๆ อ้าวนี่เสร็จแล้วนี่ ไฟหายแล้ว อันนี้มาจากหม้อลมร้อนนะครับ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ใช้เวลา เวฟ เอ่อ เวลาที่ปล่อยแค่ สองนาที เราเทสจาก ตัวหนังสือเล็กๆแล้วกันนะ หลุดเหมือนกันนะครับ แต่ต้องออกแรง พอสมควรนะครับ เพื่อจะให้ตัวหนังสือหลุด โอเค ก็ ใช้กับความร้อนถ้าเรา ข้อความตัวเล็กนี่คือเราเราขูดนะตอนที่ยังร้อนอยู่หลุดนะครับ ถ้าเราขูดตัวโลโก้ที่ลงสีหนาๆนะครับ พื้นที่กาวเยอะก็ไม่หลุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่อ่างล้างมือนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหม้อลมร้อนนะครับคำว่า ink ตัวนี้ตรง เอ็ม โอ นี้เป็นของตัวไมโครเวฟนะครับ โอ้ นี่ผมถ่ายทำตอนเย็นละ มืดละ โอเค อันนี้ไม่ได้แช่นะครับ ปล่อยให้น้ำผ่าน หลังจากที่เข้าไมโครเวฟแล้วก็หม้อลมร้อนมา ครับ โอเค ก็มาทดสอบกับข้อความเล็กๆนะครับ ว่าจะติดไหมนะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะครับ ถ้าผ่านลมร้อนมาแล้ว หลุดเหมือนกันนะครับ ข้อความเล็กๆโลโก้ใช้ได้อยู่ครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อืม อันนี้แน่นกว่า อันนี้ต้องออกแรงมากกว่า ก็หลุดนะครับ อย่างตัว Y ก็หลุด แต่ต้องออกแรงมากๆทีเดียว ครับก็ โดยสรุปนะครับ ถ้าเรา จะใช้งาน DTF Uv นะครับ แล้วก็ มาใช้กับทั้งตัวหม้อลมร้อนนะครับ หรือไมโครเวฟด้วยอุณหภูมิที่เราอุ่นอาหารปกตินะครับ ถ้าเป็นข้อความเล็กๆเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะหลุด หลุดตอนที่เราขูดทั้งตอนที่แก้วยังร้อนอยู่ หรือไม่ก็ไปแช่น้ำกลับมาก็ยังหลุดนะครับ แต่ถ้าเราใช้โลโก้เนี่ยฮะขนาดนี้ ลงสีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังไม่หลุดนะครับ ขูดก็ยังไม่หลุด ทั้งคู่นะครับ เป็นบททดสอบเบื้องต้นนะครับกับการใช้ บรรจุภัณฑ์ที่เราจะใช้ตัว Uv DTF ไปติดให้ลูกค้าของเรานะครับ ว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ สงสัยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็มาหาเราได้ที่โชว์รูมวัชรพล นำวัสดุเข้ามา test ได้นะครับ แล้วก็มาดูตัวจริงของเครื่องพิมพ์และการทดสอบได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ